มาดูฟังก์ชันเติมเงินกันบ้างนะครับ ก็หน้าต่างก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสเต็ปแต่ละสเต็ปให้เราทำตามขั้นตอนนะครับ อย่างแรกเลยก็คือเราก็เลือกบัญชีที่เราจะโอนเข้ามานะครับ ยกตัวอย่างเช่นเลือกบัญชีนี้นะครับ พอเราโอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาขั้นตอนที่สองครับ หลังจากที่เราโอนเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาคลิกปุ่มสีน้ำเงินครับ เมื่อโอนเสร็จแล้วคลิกที่นี่นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเข้าไปในสเต็ปที่สามต่อไปนะครับ ก็จะเป็นจำนวนเงินที่เราโอนเข้ามานะครับ แล้วก็เวลาที่เราโอนเข้ามานะครับ หลังจากนั้นเราก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เครดิตก็จะปรับให้เรานะครับ เข้ามาในเว็บนะครับ ให้เราแทงแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันเติมเงินก็ง่ายๆครับ ไม่ได้ยากอะไรนะครับ